Fuck my ass! Fuck my ass! Go fuck my ass!
Fuck my ass Fuck my ass. โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม เมื่อกี้ที่เห็นไปก็ ไม่มีอะไรนี่ นะ โอเค คือ part ที่แล้วเนี่ย เราก็ได้เปิด Death Angel ไปแล้วนะฮะ ก็ ลูกหนึ่ง และทีนี้ผมเกิดอาการที่เรียกว่า เซียนครับ คือ อยากเปิดไง อาจจะแบบฟุกเหมือนตอนซุดก็ได้ แต่จริงๆผมอยากได้แค่ เสื้ออย่างเดียวนะ ตัวนี้ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่ นะฮะ อ้อลืมบอกไปคือ ตอนนี้ก็ฮาเดสนะฮะ ก็อัปเดตเรียบร้อย หน้าตาดีนะเราเนี่ย แต่ทรงผมไม่ให้นะ โอเค เรามาเปิดเลยดีกว่าครับ ไม่ต้องรีรอช้า ครับ โอเค ไม่ว่ากัน อีกแล้ว กด spacebar บ้างดิ Holy shit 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 มัน2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็3 ชั่วโมงครับคุณผู้ชม เราควรจะ ขาย แล้วก็รับมาเล่นตัวหนึ่งครับ ก็นะ เปิดมาในนี้เลยก็ได้ ว้าว ขอโทษด้วยครับที่เสียงดังนะ ก็อย่างว่าแหละ ใครเจอแบบผมก็ต้องมีอารมณ์ประมาณนี้มั่งนะ เรามาลองตัวกันก่อน เล่นจังซี่ดอ ไหนไง เล่นจังไหนนี่ ก็ต้องขอไว้อะไรให้กับ แคสนะฮะ ที่หมดไปจำนวน 12,000 แคสหรือว่า120 บาทนั่นเองนะฮะ ก็ขอให้เขาไปสู่สุคตินะฮะ อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันอีกเลยนะฮะ ก็ผมคงจะ ไม่สุ่มอีกแล้วล่ะ คงจะแบบ ซื้อแพ็คนี้เลย <laughs> ก็ครับ ไว้อะไรอีกครั้งด้วยแล้วกันนะ โอเค ก็สำหรับ part นี้นะผมก็หมดแล้วฮะ ทิ้งไว้แค่นี้ก็แสบหูพอแล้วแหละ คิดว่า โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะผม กับเกม Lost Saga นะฮะ ใครที่อยากจะ เล่นด้วยก็ add ได้ครับผม นานๆผมจะเล่นทีนะ ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยมาก นะฮะ เพราะว่าพอเล่นไปก็เจอแบบ ยังไงดีอะพวก แพ้แล้วผ่านอย่างเงี้ยไม่ชอบเลย มันน่าเบื่อฮะ โอเค คราวนี้จบจริงๆแล้วฮะ ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมกับ Lost Saga part นี้กับ ยอดชายใน Death Angel นะ เอาไปไหนแล้ววะ นี่ครับ ก็ไปเจอกันใหม่ฮีโร่ตัวหน้าครับผมที่เป็นตัว rare เจอกันครับ またね
Fuck my ass! Oh, fuck my ass! Fuck my ass! Two dicks in my ass never bothered me anyway.